ได้เวลากลับเข้าสู่โหมดของการทำงานแล้วครับ ขุนไกรยุ่ไฮ่นอนนากะสิพาพี่น้องมาเยี่ยมชมฟาร์มขุนไกรฟาร์มครับก็เป็นฟาร์มแพะฟาร์มแกะของผมนี่แหละครับ อันช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการออกลูกครับ เมื่อวานเมื่อก่อนก็ออกมาสองแม่ครับได้แม่ละสองตัวเมื่อนี้ก็เข้ามาฟาร์มก็ได้ยินเสียงลูกแกะลูกแพะฮ้องก็สิขึ้นไปเบิ่งครับว่ามันสิได้จักตัวพี่น้องไปเบิ่งนำกันครับโอ้ยคือฮ้องดังแท้อ๋อหลักฐานแล้วพี่น้องตัวใดมันฮ้องนี่ครับ ตัวนี้เป็นแกะสาวครับพอเขาออกลูกท้องแรกพี่น้องเป็นหยังคือฮ้องดังแท้ป่ะนี่ฮะใจร่มๆใจร่มๆเดี๋ยวพ่อไปช่วยสันนิษฐานว่าขาสิตกป่องพี่น้องนะครับ ช่วงของการเฮ็ดคอกแพะใหม่ๆก็ได้เว้นระยะห่างของช่องมันห่างโพดนะครับก็สิได้ซอยยกออกมาแล้วก็สิพาเอาลงไปข้างล่างครับให้มันตากแดดให้โตมันแห้งจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งอยู่ข้างล่างเด้อพี่น้องตอนนี้ก็ขออนุญาตซอยลูกแพะมันขาตกป่องก่อนครับ ครับแม่มันก็สิเลียทำความสะอาดลูกจนตัวมันแห้งพุ่นแล้วครับ ถ้าบ่คาที่ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งผมก็ทำคลอดมันแล้วก็เอาผ้ามาเช็ดเนื้อเช็ดตัวมันละซอยแม่มันนะครับ แต่ตอนนี้ก็ถ่ายคลิปก็ให้พี่น้องได้เบิ่งว่าการดูแลแม่แพะกับลูกมันที่ดูแลกันจั่งใดครับก็ได้ลูกแฝดออกมาสองตัวครับ ได้ตัวผู้เบิดเลยครับสองตัวให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศในฟาร์มครับส่วนนี้ก็จะเป็นโซนของแกะภาพอาจจะเคลื่อนไปในจักหน่อยได้พี่น้องเพราะว่ามันไม้กันสั่นบ่ค่อยดีครับคุณภาพบ่ดีปานใดก็ขออภัยด้วยครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ท่อปูนครับ เขามาไว้ เผา ควันและยุงให้แพะให้แกะครับ แต่ก่อนนี่เคย เผา กองเผาอยู่พื้นครับ บัดนี้ <laughs> น้องแพะน้องแกะมันมานอนครับมันหนาวอ่ะก็มานอนใกล้ๆกองไฟบัดนี้ มันก็ไหม้แข้งไหม้ขามันครับก็เลยต้องใช้วิธีนี้แทนครับ นี่ครับ บ้องปูน2อัน เยี่ยมชมเป็นน้ำกันได้พี่น้อง นี่นะครับตกบ่ายๆตอนนี้กับเวลาบ่ายโมงกว่าๆเลยครับเปิดละบ่าย 3พอละก็จะได้ ปล่อยออกไปกินหญ้า ครับ80 กว่าตัวแล้วครับตอนนี้ นี่ครับลูก แกะครับหัวก็เกิดวัน อาทิตย์ก่อนนี่แหละครับ ต้องขังไว้อยู่กับแม่มันครับนี่ ช่วงนี้มันก็เริ่ม ทยอยออกลูกแล้วครับทั้งแกะทั้งแพะครับ ไปนั่งเบิ่งไปเรื่อยๆ นี่ครับ ตัวนี้ครับ เจ้าแก้ม ออกลูกออกมาแล้วก็บ่มีน้ำนมให้ลูกครับตัวนี้ เพราะ นม เสียข้างหนึ่ง สาเหตุก็คือว่า ผมได้ทำการ เร่งรัดลูกมันเอาไปขังคอกรวมครับคือว่า มันยังบ่ได้อายุ บัดนี้นมมันก็เลยคัดครับแยกลูกไปขังแม่มันก็ นมคัดก็เกิดนมเสียบัดนี้ครับ ก็ออกลูกมาแล้วก็ บ่มีนมให้ลูกกิน นะครับผมก็ได้เอาไปเลี้ยงไว้อยู่บ้านครับไปให้นมป้อนนมอยู่บ้านเพิ่นแหล้วครับเนี่ย นี่ครับตัวแม่มัน นะครับ ออกลูกมาก็บ่มีนมให้ลูกกินครับนี่ครับ คิดฮอดลูกตีฮะ แก้ม คิดฮอดลูกตี บ่เป็นหยังเดี๋ยวสิเลี้ยงไว้ให้ นี่ก็เริ่ม หอมจากน้อยนึงก็จี ได้เวลา ฉีดยา พยาธิให้แล้วครับเนี่ยแพะหลายตัวก็เริ่มจ้อยแล้วครับนี่ นี่ก็ลูกแกะเกิดใหม่ครับ ตัวนี้ก็น่าจะจาก2 อาทิตย์นี่แหละครับรุ่นนี้ มีอยู่ในตัวหนึ่งกับ อยู่ ทั้งใต้บันไดพุ่นอีกตัวหนึ่งครับ เป็นลูกแกะเกิดใหม่ครับ นั่นครับตัวน้อยๆนี่แหละครับนะน่าจะเกิดจาก ต้องจาก 2-3 อาทิตย์แล้วครับเพราะว่า สะดือมันหลุดแล้วครับ นี่ก็แทะเล็มฟาง ไปเรื่อยๆครับ ตกบ่ายก็พุ่นละบ่าย 3มันจะปล่อยออกไปกินหญ้า ตัวนี้แหละบ่สบายครับพี่น้อง ไปนอนทับกองไฟนะครับเนี่ยไฟไหม้ตีนเลยครับนี่ ได้ ใส่ยาม่วงฉีดมันอยู่นี่ครับ ก็ ย้ำได้บ่สิเซา ก็ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ศึกษากันไปครับ เจ็บก็อดเอาเด้อเดี๋ยวก็เซาดอก ตัวนี้ คลอดออกมาพร้อมกันกับตัวบอกไอ้ นุ่นเย็ดกับ กักโปครับ นุ่นเย็ดกับกักโปผมก็เอาไป ป้อนนมอยู่บ้าน นี่ครับ นี่แม่มัน ก็ ตัวนี้ก็ให้ลูกกินนมดีอยู่ครับก็ เลยไม่ได้แยกออกไป หนึ่งตัวอยู่นี่กำลังกินนมแม่อยู่ครับ อีกตัวหนึ่งนี่ตัวน้อยๆ สีน้ำตาลเนี่ยพี่น้องดำๆคือหลือนี่แหละ นี่ครับ ตาหักบ่ ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ทักทายท่านผู้ชมด้วย เด็กน้อย ตัวผู้ตัวแม่เด็กน้อย นี่ครับลูกแฝด ไปเบิ้ง ลูกแพะเกิดไหมว่ามันสิ กินนมแม่มันได้บ่พี่น้อง อันนี้แพะสาวครับแพะ ออกลูกคอกแรกครับ เบิ่งว่ามันสิให้ลูกกินนมได้บ่ครับ ถ้าให้กินนมบ่ได้ผมก็สิจับ แม่มันลามครับเอาเชือกลามคอมันก็ จับลูกมันดูดนมครับแต่ตอนนี้ก็แม่มันเหยียบขาลูกมันอยู่ครับ ถกขาออกแล้วเอ้าสมกล้องลูก สักพักหนึ่งครับให้แม่มันดูแลก่อนครับถ้าบ่ให้ลูกกินนมก็ผมก็ ที่จังหวัดแล้วครับก็ จับล่ามแล้วก็ จับลูกมันกินนมมันครับ ให้แม่มันดูแลไปก่อนครับตอนนี้ เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะก็ต้องจั่งซี้ล่ะพี่น้องก็ต้อง ดูแลเอาใจใส่มันจักหน่อยหนึ่งนี่แหละครับ ถ้าบ่ซั้นก็เกิดความสูญเสีย ของทางฟาร์มไปครับ ผ่านไป ประมาณจาก ครึ่งชั่วโมงนี่แหละครับลูกมันก็ เริ่มที่เข้าหา เต้านมแม่มันแล้วครับเนี่ยครับ เริ่มคลำเริ่มหาอยู่ครับ ก็รอให้มันซอยตัวเองก่อนครับถ้าว่า มันกินบ่ได้ผมก็สิได้จับแม่มัน ผูกล็อกไว้ก็ เอาลูก ให้มันกินนมครับ นะครับแล้วก็เริ่มสัญชาตญาณของสัตว์แล้วครับ ถ้าเอาชีวิตรอดก็ต้อง ดิ้นรนหาแล้วครับ พยายามคลำหาเต้านมแม่อยู่ครับ อันนั้นขาหน้าลูกขาหน้านมมันอยู่ขาหลังลูก ไปให้มันถึกได้ไหม มาอย่างทั้งนี้ มันแม่มึงดิแม่อยู่ทั้งพูน ไม่ค้านหาคนไม่เหรอ เอาไปไปไปกินนมแม่ลูกไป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  ไปเร็ว เอาลูกกินนม มันเป็นแม่สาวครับแม่ท้องแรกอยู่แล้วก็ ลุ้นว่ามัน สิกินนมได้บ่ อย่ามาทางนี้แม่เว้ย บ่แม่นแม่มึงนี่นี่ ไปหาแม่เพิ่นไปกินนมไป เบิ่งแล้วก็ คือสิบ่ได้กินนมแม่ง่ายดอกครับเนี่ย ถึงเวลาผมต้องลงมือ จัดการแล้วล่ะครับ เพราะว่านมแม่นี่ สำคัญครับนมแรกมันจะออก เป็นคล้ายๆนมข้นหวานนะครับออกมาเหลืองๆครับให้ลูกมันกินก็ เสริม สร้างภูมิคุ้มกันให้ ลูกแพะครับ กาสิขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ที่ได้จับแพะ ล่ามแล้วก็ให้ลูกได้กินนมครับ ถ้าชื่นชอบก็ ฝากพี่น้อง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง ขุนไกรยุ่ไฮ่นอนนาด้วยครับ ขอบคุณครับ